สวัสดีค่ะ แปมปรียพรทรัพย์แสนยากรใน MCOT.net ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูผลงานนวัตกรรมเทคโนโลยีฝีมือคนไทยในงาน Bangkok Mini Maker Fair ซึ่งภายในงานมีการประกาศผลรางวัลของผู้ชนะโครงการ Enjoy Science Let's Print the World ด้วยค่ะ
ยุคนี้เทคโนโลยีถูกพัฒนาให้เข้าถึงและก็เข้าใจง่ายขึ้นค่ะทำให้มี maker หรือนักสร้างสรรค์นวัตกรรมทำเองเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เชฟรอนจึงได้ร่วมมือกับสวทช จัดงานนี้เพื่อให้เหล่า maker ชาวไทย ได้แสดงผลงานและสิ่งประดิษฐ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ เทคโนโลยีที่กำลังเป็นที่นิยมคงหนีไม่พ้นเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ 3 มิติค่ะ เพราะนอกจากจะสร้างสรรค์ผลงานได้หลากหลายและแม่นยำแล้ว ต้นทุนของชิ้นงานก็ไม่สูง อีกทั้งฐานผลิตเครื่องพิมพ์ยังมีในไทยอีกด้วย จากเครื่องฉีดพลาสติกธรรมดา ได้ไอเดียดีๆของ maker ไทย ก็ทำให้เกิดผลงานนวัตกรรมอันเป็นประโยชน์ขึ้นหลายชิ้นทีเดียวค่ะ และในงานนี้ก็มีการประกาศผลรางวัลของผู้ที่เข้าร่วมโครงการประกวดออกแบบผลงานจากเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ 3 มิติ Enjoy Science Let's Print the World ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปส่งผลงานเข้าร่วมประกวดเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมาค่ะ จากผลงานทั้งหมด 149 ผลงานแบ่งเป็น 2 ประเภท ซึ่งผลงานชนะเลิศประเภทนักเรียนและนักศึกษาคือผลงานปะการังเทียมของนักศึกษาปี 2 จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ โดยผลงานนี้สามารถพัฒนาไปใช้จริงได้ด้วย
ค่ะแต่ว่าเชื่อว่าตัวปะการังของหนูเองเนี่ยสามารถช่วยให้ฟื้นฟูปะการังได้มากขึ้นเพิ่มอัตราการรอดชีวิต ค่ะ
สำหรับผลงานชนะเลิศประเภทบุคคลทั่วไปคือผลงานทศกัณฐ์จากนักสถาปนิกสาวคนนี้ค่ะ ซึ่งออกแบบมาได้อย่างละเอียดและสวยงาม แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของศิลปะไทยได้อย่างดี
ก็สนใจนำงานศิลปะไทยอะค่ะมาผสมผสานกับเทคโนโลยี ก็เลยคิดว่าเลือกงานทศกัณฐ์เพราะว่าน่าจะเป็นงานที่ยากที่สุดสำหรับงานหัวโขนแล้ว
และก็ยังมีผลงานที่เข้าประกวดอีกมากมายค่ะ เช่น ต้นแบบที่เก็บหูฟัง โคมไฟอเนกประสงค์ ขาเทียมสำหรับสุนัขพิการ แผนที่สำหรับคนตาบอด และกระบอกบรรจุเหรียญ ที่ทั้งหมดนี้ล้วนทำจากเครื่องพิมพ์ 3 มิติทั้งนั้นค่ะ เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้พัฒนาให้เข้าถึงได้ง่าย เพียงแค่เราใส่ความคิดสร้างสรรค์ รู้จักดัดแปลง ก็อาจจะนำมาซึ่งผลงานที่ขยายประโยชน์ได้ในวงกว้างนะคะ แปมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ